เบิ่งฮะ
หยุดๆๆของทีมงานก็ของทีมงานก็มีบ่
ฮะ มีคือกัน
มีก็จะพ่อเบิ่งเป็นหยังล่ะ
ฮะ
ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นหยังล่ะ
เอ้าบางเทื่อมันบ่คือกันได้จ้ะเนาะ
คือกันบ่
เนาะปู่มีประคาม
เฮ็ดมีหยังเด้บัดนี้
แน่นอนดีเลย
อ๋อตัว
เบิ่งเขาจะออกมาให้เบิ่ง
ยังหมูแดงบ่น่ะ
ขามอย่านาง
แดงยามนี่ก็มี
ผักขี้ส้มขี้ขม
โอ
ปอ้
อย่านาง ไข่มดแดง
โอ
โอ้ไข่หมูแด้ง
ยเนาะพี่น้องเนาะ
โพดโพ มีหยัง
กระปู
กระปูหยังอะน่ะ
กับปูนา
ปูนาพี่น้องเอ้ย
มะกะแตบก็มี
มักกะแตบหรือมักถั่วเฮ
หมักตัวเฮหมักกระแตบ
โอ้พี่น้อง
เอื้อยสิเว้าให้ฟังเลยนี่คือว่าผู้เฒ่าเขามาเกิด
โอ
น้อย้ๆถิวเป็นนี่
ฮะ
ไอ้นี่
ถิวเป็นนี่
ที่
ตอนน้อยๆได้
วีกลางคืน
โอ้เดี๋ยวนี้ยังถิวเป็นอยู่บ่ละ
<laughs> เป็นเดี๋ยวนี้แห่งชัดเจน
โอ้ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะว้าโถพี่น้องมึงแน่เป็ดนะ บ่หนาวบ่เนาะพากันลิ้นน้ำขี้ตมแซวๆอยู่บาดนี่ โอ้ค่ำเลยค่อยค่ำลงแรงแล้วก็พาลูก เมื่อบ้านเมื่อช่องได้เนาะพี่น้องป๊าดโถ แม่เดียวพี่น้องเอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8แม่เดียวมีลูก8โตพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเข้า6 โมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะค่อยค่ำลงแรงล่ะ ก็คือสิ ได้กลับบ้านกลับช่องคือกันละบ่าวต้าก็ได้พี่น้องเอ้ยกลับเมื่อหาครอบหาครัวหาลูกหาเมียพี่น้อง แต่ว่าก่อนสิกลับมื้อนี้เนาะก็เดี๋ยวสิเข้าไปทักทายสบายดีเนาะเยี่ยมยามถามข่าวกับ ทางไอออดเพิ่นก่อนพี่น้องเพราะว่าบ่าวต้าก็ซื้อนมแหน่ขนมแหน่เนาะมาฝาก ลูกอ้ายเพิ่นพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้นะ มีผู้รักผู้ใหญ่ ทางบ่าวแสนเพิ่นพี่น้อง ซื้อข้าว แน่แล้วก็ซื้อมาม่าปลากระป๋องพี่น้องเอ้ย มาให้กับ ครอบครัวของอ้ายเพิ่นฮะ โดยสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดีต่างคนต่างหมด ไม่กันชั้นบาดนี้ มาดวลกันเฮาบาดนี้
ไม่กระชันบ่ตากระตายไม่กระชันบ่ติกระตาย
คือคลิปนี้นี่ ขออนุญาตถ่ายพร้อมกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อย FC เพิ่นสิว่าจังได ถ่ายพร้อมกันจักสิพังผู้ใดสินะเพราะมันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ก็
ทีมงานเฮาน่ะถ้าว่ามันค่ำแล้วมีแต่แบบไป
โดย หาทางไปก่อน ฮะ
ได้ของฝากอย่างเด้เนาะ
เนาะ อ๋อมันยังบ่แซนนะ โอ้
โดย
โดยสบายดีบ่แซนสบายดี
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ้
โอ มันยังกระสอบช่างนะ
สอบของฝาก ของฝากของต้อน
ยังไงนะ
เบิ่งฮะ
จุดๆของทีมงานก็ของทีมงานก็มีบ่
ฮะ มีคือกัน
มีก็จะพ่อเบิ่งเป็นหยังล่ะ
ฮะ
ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นหยังล่ะ
เอ้าบางเทื่อมันบ่คือกันได้จ้ะเนาะ
คือกันบ่
เนาะปู่มีประคาม
เฮ็ดมีหยังเด้บัดนี้
แน่นอนนี่เลย
ตัว
เบิ่งเขาจะเอามาให้เบิ่ง
ยังหมูแดงบ่น่ะ
ขามอย่านาง
แดงยามนี่ก็มี
ผักขี้ส้มขี้ขม
โอ
ปอ้
อย่านาง ไข่มดแดง
โอ
โอ้ไข่มดแด้ง
ยเนาะพี่น้องเนาะ
โพดโพ มันยัง
กระปู
กระปูยังอะน่ะ
กระปูนา
ปูนาพี่น้องเอ้ย
มะกะแตบก็มี
มักกะแตบหรือมักถั่วเฮ
หมักตัวเฮหมักกระแตบ
โอ้พี่น้อง
แน่นอนนี่พี่น้องเอ้ยมาหาอ้ายเพิ่นแต่ละเทื่อเนาะ
เนาะกับบ่แม่นน้องได้ ยามเฮ็ดก็ต้อนเฮ็ดยามมะกอก็ต้อนมะกอยามมะแงวก็ต้อนมะแงวพี่น้อง
บ่เบิ่งนี่เพิ่นคือสิเพิ่นก็สิเอาไปขายว่าได้
แม่นแน่
เพิ่นก็สิเตรียมไปขายมานี่เพิ่นนี่ทำมาเพิ่นก็เลย แบ่งให้เฮาเลยบาดนี้
เนาะบ่จิต
ไป
ไปชาเดียวมันคำ
โดย
อย่าขับเนาะ
มีคือกันเด้ทางเจ้าก็
เด้อ ฮะ มีกันอีกบ่ฮะ
อย่างนี้มาให้เพิ่นมานี่
ข้าวทานอาหารแห้ง
โอ้ เนาะว่าบุญเผยจะสิปบไปใช้ได้ของภาคเลยจะปบ โอ้สบายดีสบายดี
เอาไปเมียนก่อนเลยเนาะ
ไปเวียนบ่โอ
พี่น้องมันสิไตออกมั้นสิกัดถุงยางขาดเนี่ยมัน
เถอะ จักกระปูจักประชังเนาะพี่น้องมันคุมมาคาม
ขาม
บ่ต้าได้พักคิมิกเมื่อกินกับแล้วกับปนกับปูบะแรงนี่สุดยอดเลย
จะมาใช้
โอ้ยป่าพักคิมิกบริอึด
ลายอยู่ ลายอยู่บ่
นี่เจ้ายางลงไปนี่
อ๋อ
แล้วก็ในหันมีผู้สาวอาบน้ำอีกเจ้าไปเบิ่งจะไป เจาะเบิ่งเพิ่นได้
นะ
โอ้ยเพิ่นไปค้านไล่พวดเจ้าโลดข่อยจนปบกินนี่
ทีมงานเฮามาครบก็ถือว่าม่วนอยู่เนาะ
ฮะเนาะ กะ
ไปก็ได้สักค่อยกัน
ก่อนสิไปก็เป็นมือกล้องให้ข่อยก่อนยัง บ่ได้อันกราบพ่อแม่พี่น้องเพิ่นนี่
พี่น้องเนาะ
โอ้ยเนาะพี่น้องปะใส่บาทนี่เอาอุ้มสิละ
แบบ กระทันหัน
โดยเนาะกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่คือถุงยางมันน่ะค่อย ใส่ผักขมิก ใส่ผักขมิกเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮือนไอออดเพิ่นก็ผู้ใหญ่ทั้งเบาแสนเบาจิตบ่ตอนนั้นเบาแสน เข้ามาเฮ็ดให้เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่น บ่าวต้า หรือว่า FC เพิ่นก็เคยเว้าอยู่เนาะถึงแบบว่าครอบครัวเพิ่นสิแบบ ทุกข์ยากอยู่สินะแบบว่าก็แตกต่างกับหลายๆครอบครัวเพิ่นว่า FC เพิ่นเว้านะพอมาเทื่อใดก็มีของฝากของต้อนถึงแม้นว่าของสิ่งนั้นเนาะมันแบบว่าก็หาได้แบบจากธรรมชาติเท่านี้แหละพี่น้องแต่ว่าดีใจเนาะพี่น้องเนาะคือมะขามกระปูพี่น้องเอ้ยยานาง จริงว่าเพิ่นมีตามทงไห้ทงนาตามป่าตามดอนเพิ่นก็เก็บฝากเก็บต้อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะดีใจอ่ะขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆมาขอบใจบ่เผยน้ำเด้อ
โอ้ย
พอไม่กันสั้นข่อยมันสลบด้วยล่ะ
โอ้สรุปบ่
สลบ โอ้ โหเพื่อนซานลานแป้นเพิ่นพี่น้อง พอกำลังเฮ็ดไปสองนี่เนาะ โดยสบายดีเด้อเอ้ยเด้อ โดยสบายดี เอาบักละ
ได้เอาลูก ขอบใจ
ขอบใจเพิ่นว่า โอ้ได้เข้าพร้อมบ่มื้อนี้
อ๋อ
โดยขอบใจเอื้อยขอบใจ
มีผักอีคมแล้วก็กระปูแม่นบ่
โอ้โธ่
โดย
บ่ยากขุดแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อสิปนกับผักขมิกสิมาเก็บถึกแล้วบ่คำมื้อนี้
ได้แล้ว
เออ
ได้แล้ว
ได้แล้วผักอีมิ
ลายคักกะลีลงไปนะ
ลาย
มีแต่ผ้าขมิ้นหมดเลยแถวนี้
เออ น้องพี่น้อง คือกระปูนี่เอื้อยขุดน้ำทงไห้ทงหน้านี่บ่นี่เนาะเอา โอ้
ถือไว้ก็ได้
คือสมมุติว่าขายนี่ทงเท่าไรเอื้อยนี่
ยังว่านี่
บ่หลายทง 5,000
เอาทงห้าแล้วก็มะขามนี่ก็ เจ้าเฮ็ดทงนั่นได้เนี่ยสมมุติว่าไปขายฮะนะ
เอื้อยยังบ่เคยไปขาย
เอ อ แต่ว่าเพิ่นเบ่งเป็นพูดพี่น้องเนาะ
แต่ว่าอันน่ะใบยะนางนี่มัดละพันบ่ มัดเท่าใดมัด2,000แน่นอนแม่นบ่เคยขายบ่
เอื้อยบ่เคยเลย้แต่ลองไปตลาดอยู่
โอ อันนี้ตั้ง โอ้คือเอื้อยนี่
<laughs> ยังบ่เคยไปตลาด แต่ลองไป
คือเอื้อยนี่กำลังสิเก็บสิลองไปผู้ดีบ่นี่
ตลาด โดย
อ๋อกูประสบการณ์
<laughs>
แต่ก็แบบ หมอเจาะ
ก็บ่เป็นหยัง
เนาะ
เอื้อยก็ดีใจ
โดย โธ่บ่ได้มาเยี่ยมแต่โดนเนาะบ่จิต แบบ มันกระปลูกแล้วว่าปีนี้
ปลูก
ใกล้สิขวัดแล้วบ่
ไก่แล้วประมาณเดือนหนึ่งเดือนสองก็
โอ
ให้มันลงหัวก่อนเนาะ
้ กว้างเติบบ่เอ้ยว่า
โดย
กว้างอยู่
เขาบ่ได้กว้างบ่ได้งัวกินเขาเหยียบหักเบิดแล้วว่ะ
เออ
ทั้งงัวทั้งแบะ มันตายนำก็มี
นั่นแหละ คือได้ยินข่าวว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้มาถามเรื่องเด็กน้อยไปโรงร่ำโรงเรียนหั่นบ่
นั่งเรียน
โดย
ผู้ใดสิเข้าไปนะฮะ
แต่สินี่เดี๋ยวว่า
สองคนนี่แหละ
ตัวนี้บ่
ขานี่ย้านคนแล้วนี่
มา บ่แล้วก็ใหญ่เลยยังบ่เช้าอยู่เนาะบ่เช้าย่านอยู่
เศร้าญาติคน
มาตอนบิดจังคักเนาะบ่จิต
ได้ยินเสียงคนปากแห้งก็บ่ไห้เลย
ให้เลยบ่ฮะ
ไห้นะ
โอ
ก็เลย้บ่ให้ลูกไปเลยย้าน
<laughs>
มันไห้โรงเรียนก็ว่าครูกันครูแบบนั้นเขาตีเขาก็ย้านลูกเขา <laughs> ว่าลูกก็ ไปปัวน้ำเพิ่นก็เพิ่นบ่ให้ตีนะ
โอ
เขาก็เลยย้าน
้
หมดซองอันนี้ฮะ
โอ้แบบเพิ่น
เขาก็เลยบ่กล้า
บ่ขออนุญาตนำเพิ่นเป็นคนย่านคนพี่น้องเอ้ยแบบว่าคือว่าแล้วเราก็เคยอยู่แต่แบบในบริเวณแบบนี้เนาะ
โดย โดย
บ่เคยแบบว่าออกไปสู่แบบหมู่หลายๆคนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าโรงเรียนก็บ่ไกลปานใดเนาะ
โดย
อยู่หั่น
บ่ได้ไงซำใดซำหนึ่งก็แบบว่าเฮาอยากไปโรงเรียนเฮาอยากไปโรงเรียนแบบนี้นะก็ปล่อยเขาไปตอนนั้น
โดย
แต่ว่าเป็นจังได๋จะเอื้อยสิให้ผู้ใหญ่นี่บ่ลองไปก่อน
อันนี้
โดย
ลองเบิ่งว่าให้ผู้ใหญ่นี่ลองเบิ่ง
ลองปีนี้เลยบ่หรือว่าปีหน้าพุ่น
แต่ก็ยังบ่ฮู้อยู่ว่าปีหน้าปีนี้ เขาก็ว่าย่าน แบบว่าคนตีหยังแล้วเพิ่นเฮาไปปัวเพิ่นแล้วเพิ่น
โอ
เวลาเป็นห้ยังมาแล้วเพิ่นสิท่วงเฮา
ก็อันนี้น่ะกำลังปิ่นปัวเพิ่น
โดย
โอ้เพิ่นเป็นหยังเอ่ยขออนุญาตถามเด้อ
แบบว่าเอื้อยก็แบบว่าเลี้ยงลูกบ่เป็นน่ะนะ
อ๋ออันนี้คือตามความเชื่อเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
โดย
พิจารณานำกันพี่น้องเอ้ย
ถ้าหากว่าไปตบไปตีเดี๋ยวเพิ่นสิท้วง
โดย โดย
เออ
และเอื้อยก็บ่อนุญาตให้ไปญาติเพิ่น
โดยอย่างน้อยบัดหยอกกันบ่ขออนุญาตนำหน่อยผ่ามือเปาะใส่หัวเนาะ
โดย
คือว่า ชาวที่บ่ต้าเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เว้า ตีหัวพี่น้องตีหลังเนาะ
โดย
บ่ได้เด้เพิ่นเว้า ผู้เฒ่าเพิ่นถือใช่บ่แบบว่า
อืม
มีเว้าจังไดสิว่าจังไดเนาะผู้นั้นมาเกิดผู้นี้มาเกิดสินะว่าจิต
อืม
อันนี้แบบเอื้อยสิเว้าให้ฟังเลยนี่คือว่าผู้เฒ่าเขามาเกิด
เออ
โอ
น้อย้ๆถิวเป็นนี่
ฮะ
นี่
ถิวเป็นนี่
ที่
ตอนน้อยๆได้
วีกลางคืน
โอ้เดี๋ยวนี้ยังถิวเป็นอยู่บ่ล่ะ
เป็นเดี๋ยวนี้แห่งชัดเจนเลย
โอ้ โอ้แบบออกมาถิวเลย
ยัง น้อยกว่านี้รุดนี่ถิว
เออ
พ่อจะมูเมื่อว่าไผถิวว่าถิวมาเวียดถิวผู้ใหญ่นี่เนาะ มาแม่นเพิ่นถิว
เออแต่ว่า อันนี้นะเพราะว่าเคยมีคนอยู่ แต่บ่จิตเคยเห็นบ่เพิ่นเว้า จังได เด็กน้อยออกมาแล้วแบบว่ามัน เว้าเป็นบางคนนะแบบว่าเขาเดียวกับโป้งแค้วโป้งหยังเนาะเคยได้ยินได
โดย โดยโดย
เพิ่นว่าคนเก่ามาเกิดเนาะ
คน
โดย
เพิ่นท่วงเห็นนะ นี่บัดถิวเป็นเนาะ
โดย
โอ้แล้วไปเบิ่งเพิ่นว่าทางใดจะมาเกิด
ทั้งเพื่อนหลัง
ทางเฮือนอันนี้แม่นหมดสองนี่
เอาเนาะแต่ว่านี่ก็ ให้โชคให้มานพ่อกับแม่ในเด้อ
<laughs>
จะได้อยู่สนุกสบาย
โดย
เออ
<laughs>
<laughs> เอาพี่น้องเนาะ
เนาะให้อันนั้นผู้ใหญ่ได้ครับเป็นจังได
ไปทำงาน
ไป
เป็นงานหยังอะนะ
เป็นงานชงเครื่องชงของเลยอยู่สวรรค์
จักปีเดียวก็คุณ
17
14
17เลย
บ่
17 ปี
เออเพราะว่า
สิ ฮอดมื้อใดละไปก็ย้านคน
เพิ่นไปจากมือได้
โอ้ย
ได้เดือนปลายเลยนะ
น้องเพิ่นชื่อจังก่อนแล้วนะ
น่ะ
ชื่อเอก
น้องเอก
น้องเอกเนาะอ๋อ
ผู้นี้น้องหยังก็
น้องเมฆ
เมฆ
น้องแอน
เอก เมฆ
แอน
เมฆแอน
อ๋อ น้องเอกน้องเมฆน้องแอนพี่น้องเอ้ย
เลย
ได้กินมาม่าเนาะป้าตัวคักได้บัดนี้เนาะ
เพราะว่า <laughs> อันแต่ มันกิ้งลงให้นะพี่น้องเอ้ยเนาะกล้องมันเลยเปียก
โดยโดย
โอ้ยเนาะเพราะว่า
กองเปียก
น้ำคำแบบออกตลอดเนาะแถวเนาะ
ออกตลอด
โดย ผมขับมาตลอดเอื้อยเฮ็ดสวน
โดยแม่นแบบเฮา ขุดสร้างขุดหยัง อันใด เว้ากับบ่ครับเอ้าแบบทั้งนี้เพิ่นก็แบบว่ายังกินน้ำซุปน้ำสร้างนี่อยู่บ่นะ
โดย
แต่ก็คือสิหอมแบบคักเนาะน้ำคำเนาะ
โดย
พอตาเคยกินได้แต่กี้แบบมันออกส้มๆส้มๆหอมๆ
อืม
แต่ว่าส่วนหลายก็แบบเอามานี่แม่นต้มก่อนบ่ซุมเจ้ากิน
เอื้อยบ่ได้ต้มนะเอื้อยกินเลยนะ
บ่ได้ต้มแล้วกินเลย
บ่แซ่บบ่ซั่นติ
มันธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ
เออ
โดย
ตักมาแล้วกิน
มันบ่มีทักทุ่มทักแท้บ่เบิ่งก็คักเด้อเนาะ แต่ว่าบ่าวต้าก็เคยแบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าต้มมันสิเปลี่ยนรสชาติได้บัดนี้
บ่แซ่บนะกินบ่อิ่มใช่บางคนบ่เคยกินน้ำร้อนก็ได้น้ำต้ม
มันบ่แซ่บ
บ่กิน
ก็ได้เนาะ
เออ
บ่แล้ว
กินบ่แล้ว นั่นแหละแต่ก็คือว่าแน่เนาะเราบ่ได้มาแต่โดนได้หั้นนะ
จนลืมแล้วเอื้อยลืม
<laughs> เลยถามจื้ออยู่บ่ว่าจำได้อยู่บ่ว่า
เอื้อยจนลืมแล้ว
มีแต่ว่าเอามื้อนี้ก็ดีใจนำหั้นแหละเนาะ
โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นมีทั้งไข่ที่มีทั้งบ่สั่งน้ำแน่นี่เนาะ
ไข่เขา
บ่จิตบ่ตาแม่เคี้ยวหมากบ่
มีเนาะ
ถ้าแม่เพิ่นบ่ได้เกี่ยว
โอ้น้ำทำแม่น้ำเพื่อนเคี่ยวได้
เคี้ยวบ่เอื้อยสิเอาอันนั้นให้
เคี่ยวเนาะ ไม่หยังระบาดนี่
คูณให้
โอ
ฮะ
้
เอื้อยสิเอากินคูณให้
โอ้
แกนคูณ
ยเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าแม่
ก็งึดอยู่ได้คนเฒ่านะว่าเจ็บแขวว่าแขวบ่ดีนะย่ำไม่ได้ เจาะไม้ให้กลัวหมอ
ทางเป็นติน่ะเนาะ
โอ้ช่างเป็นงึดลายพี่น้องเลย
แข่งกันเนาะ
แกนคูณนี่เนาะคิดเบิ่งดิ
แกนคูณเนาะแข่งแข่ง
บ่แข็งแล้วเพิ่นก็แซ่บเพิ่นแล้วบ่จ๊ะบ่ตา
อันนั้นแหละแต่ว่า แบบว่า คนเฒ่าบ่มีแขวเพิ่นก็อมขะไหลขะลิ้วเอาแหล้วพี่น้องเอ้ย
นี่นะ
ปอจังได๋
นี่เอามือให้ท่าแม่เด้อ
โดยขอบใจเอื้อย
แกนคูณแม่นบ่
โดย
เอามาเบิ่งดูบ่ตา
<laughs>
มีทั้งแกงคูนแกงขี้เฉียดผมบ่นี่
เมื่อกี้เสียดพร้อมเลย
มายังแบบอันเอื้อยแบบไปเตรียมสิเอาไปเฮ็ดแบบใดเนี่ย
เสียดอยู่ไปตลาดอยู่
โอ้และ
เอาบ่ได้ขายบ่เฉย
เอื้อย บ่เอื้อยเสียให้แล้วเอื้อยบ่ไป
เนาะ
ช่วงให้รถนั่นน่ะ
ตลาดแล้ว
เพิ่นบ่ไปแล้วบาดเนาะหลายๆเนาะ
เพิ่นบ่ไปตลาดแล้วนี่จะเมื่อให้แม่เด้อว่าตาเด้อ
ที่เสียนี่คือเฮาหาน้ำปลาน้ำดงนี่บ่
โดยขอบมุกขอบใจหลายๆ
ตาเมื่อให้แม่
คือโอ้คือกกขี้เฉียดนี่กับน้ำดงนี่
โดย
อันนี้นะมันเป็นดงหยังอ้าย
เป็นดงธรรมชาตินี่แหละ
โอ้พอเข้าไปเป็นแต่มีหนูเนาะบ่ครับเนาะ
มี
มีให้แล้วหนู
เป็นหนู
มีหนูมีหยังก็ว่ามีพานมีซ้อนพรแหละ
โอ้แถวนี้ได้
โดย
ดงใหญ่ดีบ่
ดงใหญ่
พูดละชอดผู้
คำขาว
โอ้แสดงว่ามันก็ยังมีบางส่วนอยู่ที่บ่ทันได้ดูดเป็นป่าอ้อยเนาะ
ยัง
โดย
โอ้
บ่มีทั้งที่บ่
อีเห็นหนูพานกระหอกกระแตยังเบิดนะ
มี
โอ้เจ้าก็บ่ได้สร้างเขาไปใส่กับใส่หยังบ่ฉัน
เป็นตาย้านอยู่เด้เนาะ
ใช่มันก็บ่ถือ
มันรักกว่ามื้อนี้
มันน่ะคนเขาหากะมันหลาย
โดยเอารักษาไว้เนาะมันสิดับบ่แล้วมันสิบ่เห็นแล้วรุ่นลูกรุ่นหลานพี่น้องเอ้ย
เอามาทำแม่กิน
อ๋อมึงแน่บ่จิต
ของจากธรรมชาติบ่ได้ซื้อเนาะ
เจ้าลองย่ำเบิ่ง
เบิ่ง
ยำกี่เฉียดก็ได้แล้วว่าจิต
เราแข่งเนี่ย
แต่บ่เบื่อดอกให้เบื่อแต่ว่าเงืดเพิ่นน่ะนะแบบ
มันสิปักเข้านี่ได้
แล้วมันไปแช่ไปนัวแบบไดยังงออยู่
เกณฑ์ไม่เด้พี่น้องเนาะสั่ง
หนู
มันมีรสชาติจังไดเนาะ
เป็นแท้ กึกซื่อๆอยู่
ชื่ออยู่
เอือบเกลือเป็นนัวว่ะ <laughs> ก็ว่าดอก
เอ้ามันมีสูตรเด้ผสม
เนาะ
หลายอย่าง
แบบปูนแบบหยังพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ถูกใจเท่าแม่เพิ่นได้เอื้อยเอ้ยนั่นนี่
เดี๋ยวเอามือให้ทา
เขียนคูณ
โอ
แม่เด้
ติ
้อันนี้ที่เฉียดก็ใหม่ๆจากต้นเลยนี่พี่น้อง
โดย
เบิ่งให้สิเขียน
ที่เฉียดกับปากเปื่อยปากหยังเพิ่นก็อมได้
ชิมดู
โดย
เป็นที่เฉียดเป็นหมากมันผ่าได้เนาะเอื้อยเนาะ
โดย
กินคือชิ้นไก่
สิเป็นหยังเนาะ
มาคือบ่คือชิ้นไก่อยู่
คือยัง
ค่ะ
มันออกรสฟ้าเห็นบ่เด็กน้อยปากเปื่อยบางอย่างเพิ่นสิมักแซ่ให้กินยำอิหยัง
โดย
แต่ว่าไม้ชนิดนี้บ่เบื่อเด้อเนาะพี่น้องเนาะไม้ชนิดนี้บ่เบื่อพี่น้องเอ้ย
คนเฒ่าคนโบราณ เพิ่นมัก มาเที่ยวพี่น้องนี่เด้
โต กระปูนี่ก็ขุดเพื่อสิถึงได้พี่น้อง
ขุดแม่นบ่นี่ก็
เมื่อนี่
โดย
ปนอย่างเดียวเลยบ่ต้าเนาะได้พัก
มันแท้แล้วล่ะตา
ขมิกคักๆกับบ่คำ มะขามนี่ก็ถูกใจแม่ปุ้งเลยนี่ สาวเมเพิ่น
ยัง 2-3 เดือนก็ยัง4 เดือนก็ยังมักกินส้มอยู่แม่นบ่
โอ้โห ดึกดื่นก็ยังกินบ่ก็จิต <laughs> เนาะ
เออ
ไฟน้องหรือเมียบาตะ
เมียได
เมียบาตะ
เมีย
โดย
เพิ่นมีเมีย
โอ
เพิ่น
ได้ล่ะ
้มีเมียแล้วมีเมีย
สิเป็นพ่อคนแล้ว
นี่
เนาะ ใกล้สิมานได้
ตามีเมียแล้ว
เอาพอแล้วก็มันสิค่ำเลยเนาะบ่จิตเนาะ
มีแต่ ทำได้ล่ะ
โดยโดย
ไปพอแล้วก็สิได้กลับก่อนเบิ่ง เงินให้น้องเพิ่นไปซื้อขนมก่อนพี่น้องเพราะว่าบ่ได้มาเรื่อยได้นี่โดนๆเทื่อนึงงมหาก่อนเด้ออยู่จุดใด
มีบ่ล่ะบ่ตา
พี่น้อง
เบิ่งดู
งมหาแต่ละคน บ่เนาะพี่น้องเนาะโดนๆมาเทื่อพี่น้องเอ้ยบ่มีแต่ใบดอนแท้
คือกัน
เอาใบบ่ดอนนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันคือสิได้โดนแน่
ครับ
เบิ่ง ผู้อ้ายเนาะผู้อ้ายผู้น้อง
บ่ทำเพิ่นจับกล้องให้เนาะ
ของเจ้าบักของเจ้าผู้นี้และให้แม่เด้อใบแดงเด้อแล้วก็ให้น้องใบหนึ่งเด้อ
เห็นได้ลูก ขอบใจเลยลูกขอบใจละล
ปันกันไปเด้
ปันกันเด้อ
าย
เพราะว่า
สิให้ใบใดบาดน้อง
คือทั้งอ้ายทั้งเอื้อยนี่ก็พอเนาะ
เฮ็ดบาดนี่เป็นบ่น้อบาดนี่
บ่ได้ก็ หาเงินเนาะ
อ๋อโอ้นี่
หาเงินซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัวแล้วแต่เฮาเฮ็ดบ่ได้แหละเนาะ
ยั งพี่น้อง นี่เนาะยังมีแบ่งย่อยอยู่พี่น้องเอ้ย ไว้ซื้อกินนมเด้อ
นั่นแหละ
ใหญ่ไว้เลี้ยงง่ายๆเนาะ เพิ่นว่าคนเก่าคนแก่มาอยู่นำพี่น้องอันนี้ก็ตามความเชื่อเด้อเนาะพี่น้องเนาะ หน่อยสิว่าอ้าวงมงายพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเชื่ออะไรก็เชื่อบ่เชื่ออะไรก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย
คือกันพี่น้องเอ้ยพอได้ให้น้องเพิ่นซื้อบ่ได้ก็บ่ได้แม่นว่าให้น้องเพิ่นเนาะให้ทั้งเอื้อยแล้วแหละ
นะเนาะ เนาะ
เด็กน้อยใช้เงินก็จันว่านั่นแน่ไว้แล้วก็ให้แม่เก็บไว้เด้อ
โดย
โด
ซื้อเกลือ
ซื้อ
ย
ปลาแดกแป้งนัวเนาะพอพี่น้องเอ้ยเอาขอบใจ
เห็นได้ลูก
เพราะว่าส่วนนี้ก็ทางบ่แสนเพิ่นซื้อมาให้แล้วเนาะพี่น้องเงินเฮาก็
โอ้ย
โดย
เก็บใช้จ่ายอย่างอื่น
โดย
ซื้ออย่างอื่นพี่น้อง
โดย
มีแต่ว่าขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อได้ของฝากของต้อน
โดย
โดยขอบใจละลาย
เลย มื้อหน้าผู้ใดสิมาเยี่ยมมายามเนาะ
โดย
อันนี้คือน้ำใจล้วนๆพี่น้องเอ้ย
ค่ำแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย
น้ำใจเลยพี่น้องเอ้ย
มาขานให้อึดอยู่พี่น้องอึดได้ล่ะทางนั้น
โดย
เอื้อยก็บ่ฮู้คันเอื้อยฮู้เอื้อยเสียมาให้ละลายเอื้อยก็บ่ฮู้
โยเนาะบ่ได้มีโทรศัพท์มีโทรศัพท์ว่าโทรนัดโทรหยังกันพี่น้องมาแบบปึ๊บปั๊บบังเอิ
เอื้อยก็บ่ฮู้เอื้อยก็บังเอิญไปหา
ญ
เนาะ
พอแล้วก่อนสิเมื่อกะอามาได้แม่บัตรมูลมังของอาน้องได้บัตรนี่
เออ
หน่อยลืมได้นี่เนาะ
บ่นั่นน่ะ
โอ้ กำลังสิเมื่อเราเห็นเขียวแวบๆอยู่พี่น้องเอ้ยโดเนาะสบายดีเด้อซะเด้อ
เอาสบายดีสบายดี
โดสบายดีพี่น้องเอ้ย
เอาโอเคพี่น้องเอ้ย
ไปบัดนี้เนาะพี่น้องบ่แสนโอ้เดี๋ยวบ่แสนเมื่อปะเลยนะ ยังอยู่จ้ะ จังใดก็ดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ยที่เอื้อยเพิ่นก็ได้ของฝากของต้อนเทื่อพี่น้อง ก็เอาไว้พบไปพ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนที่เป็นกำลังใจทางบ่าวต้า บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปเนาะ ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง